ญญท่านสาธุชนพุชนบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนวันที่9ตุลาคมพศ2526แต่ว่าบองโดยเวลาถ้าทางราชการเขาจะถือว่าเป็นวันที่10แล้วแต่ว่าทางพระก็ยังถือว่าเป็นวันที่9เพราะยังไม่ได้อรุณ ดูวันเวลามาสว่างใกล้จะสว่างเข้ามาทีละน้อยละน้อยร่างกายมันยังไม่อยากหลับอาการทางร่างกายมันเครียดจริงๆมาสี่วันเศษใกล้จะถึงวันเกิดก็ดูว่ามันก็คงใกล้จะถึงวันตาย <c oughs> จะเกิดหรือจะตายก็ช่างมองดูเวลาสามนิกาเสร็จก็ช่างปไปเรื่องของร่างกายใจเราไม่เกี่ยวร่างกายอยากจะหลับก็เชิญหลับไม่อยากจะหลับก่อนแล้วไปมันอยากจะกินก็เชิญกินมันไม่อยากกินก็ช่างมันก็หมดเรื่อง เราตอนนี้เราก็ไปนั่งมองดูเวลาไม่ใ,ใกล้จะสว่างนี้เมื่อทุกท่านศึกษาอริยสัจเฉพาะทุกแล้วก็ศึกษาบารมีสิบตอนนั้นเขาถือว่าเป็นการเตรียมตัวเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าตอนนี้เราก็มาฝึกเพื่อความเป็นพระอริยเจ้ากัน สำหรับการฝึกเป็นพระอริย,รยเจ้านิบรรดาเพื่อนบิณฑษ์สมณีทั้งหลายจงอย่าหลงตนว่าเป็นพระอริยเจ้าและก็จงอย่าเข้าใจว่าตนเป็นพระอริยเจ้าการจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่เป็นไม่สำคัญไม่เอาแต่เพียงว่าท่านมีปฏิปทาแบบไหน เราใช้ปฏิปทาแบบท่านมาใช้ก็หมดเรื่องใจเราจะได้เป็นสุขอย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นคนตกนรกยากหรือว่าดีไม่ดีเราก็เกิดไม่อยากตกซะเลยก็อย่างได้นรกพระนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่เมืยความตายเข้ามาถึง ถ้ายังไม่ตายเราก็ยังไม่ควรพูดกันว่าเราจะไปนิพพานในชาตินี้แต่เราก็พร้อมเตรียมตัวเพือ่อจะไปในชาตินี้อยู่เสมอถ้าชาตินี้ไปไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติต่อต่อไปก็ไปได้เป็นนั้นว่าเราสร้างความสุขใจไว้ก่อนดีกว่า การฝึกฝนตำตนคล้ายครึงพระอริยเจ้าจะเป็นหรือไม่เป็นอย่าเข้าไปยุ่งอย่าไปนึกว่าเวลานี้เราเป็นพระโสดาบันเป็นพระสิกขาคาเมียนาคาเมียรหรันถ้าไปนึกอย่างนั้นเข้าถ้าไม่เป็นจริงๆจะยุ่งใหญ่ถ้าได้เป็นพระอริยเจ้าจริงๆ เขาก็ไม่นึกกันนะความจริงเขาเป็นพระอริยเจ้าจริง,รงๆในคอมไมนึกกันเขาไม่นึกว่าเป็นพระอริยเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงบอกว่าความอิ่มความเบื่อความอิ่มความเต็มจงอย่ามีจงเป็นผู้ไม่มีความอิ่มความเต็มในตาบะเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลส เสียงผมแม่งใกล้สว่างเข้ามาต็จริงๆ,ๆ,ๆเสียงก็ใกล้เมอดลงไปทุกทีก็ช่างอะไรเราพูดธรรมะกันผมพูดธรรมะจิตใจผมมันสุขร่างกายมันเครียดแสงเครียดบันทึกแล้วกว็เดินเข้าสวมเข้าวสวมแล้วกว็เดินมาบันทึกใครว่าอะไรในเมื่อผมไม่ว่าผมแต่คนเดียวใครเขาจะว่า แล้วกเวลาดึกอย่างนี้ไม่มีใครรู้อยู่ห้องคนเดียวไม่มีใครว่าอีกวันนี้เรามาศึกษาเรื่องความเป็นพระโสดาบันกันพระโสดาบันท่านป็่งกันยังไงอันดาญาจโยมพุทธบริษัททัหลายเคยมาบอกว่าไปถามพระท่านแล้วพระท่านบอกว่าพระโสดาบันเนี่ยเป็นยากแสนยาก ญาติโยมทําไมไม่ถามองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคคือพระพุทธเจ้าอยู่บ้างพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยบอกเลยว่าพระโสดาบันเป็นยากพระโสดาบันตามปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงเทศไว้ไปง่ายจริงๆง่ายมากคือถ้าระายะตมน้ำพริกสักครกถ้าเป็นแม่ครัวเป็นพระสดาบันง่ายกว่าตามน้ำพริกหนึ่งครก ว่าตามน้ำพริกจิ้มหนึ่งครกนี่ถ้ามือไม่ดีปรุงไม่ดีจีงรสมันไม่อร่อยแต่ระโสดาบันนี่ไม่ต้องเปลี่ยนรสใครจะเป็นประโสดาบันก็รสเดียวเหมือนกันหมดรสที่จะเป็นประโสดาบันได้มีสามรสรสทหารนะหรือว่าจะเป็นรถขับขี่ก็ตามใจคือหนึ่งรสสกายติสติ สองรถวิจิกิจฉาสามรสศิลปตปรามาตมีเท่านี้เองประสดาบันมีเท่านี้นแล้วพระสิทธาคามีก็มีเท่านี้แต่ละเอียดกว่ากนิดวันนี้จะพูดเรื่องประสดาบันเสียก่อนพระสดาบันก็ลองคิดดูว่าถ้าเป็นยากจริงๆ ท่านมีสาขาวมหาบริกาท่านเป็นเด็กอายุเจปีท่านฟังเทศจบเดียวท่านก็เป็นประโสดาบันตอนนี้ตามแบบท่านเขียนบอกว่าคนที่เป็นประโสดาบันได้ต้องตัดสกายยทิฏฐิได้เด็ดขาดคือมีความรู้สึกว่ารางกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราความจริงแบบท่านเขียนไม่ผิดแต่ว่าท่านผู้ร้อยกลองเข้าใจผิดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ผ้าหันไม่ใช่อารมณ์ปัสดาบันอารมณ์ปัศสดาบันมีความรู้สึกตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่ามีสมาธิเล็กน้อยและมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์อารมณ์บระโภดาบันมีความรู้สึกติพิงว่าร่างกายนี้จะต้องตายและก็ยังไม่ถึงกับรังเกยียจร่างกายถ้ารังเกยียจร่างกายนี้เป็นอารมณ์คองพระอนาคามีตัวอย่างจะเห็นได้ชัด อย่างกับท่านวิสาขามาหาบาสิกาท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีพออายุสิบหกปีท่านเป็นสาวท่านก็แต่งงานนี่ถ้ารังเกตร่างกายจริงๆจ,จ,จะแต่งงานทำไมเมื่อแต่งงานแล้วท่านก็ไมไ่แต่งกับทุกตาท่านแต่งกับคน ท่านก็มีลูกผู้ชายที่สิบคนลูกผู้หญิงสิบคนท่านมีลูกของท่านจริงๆยี่สิคนก็ลองคิดว่าถ้าคนรังเกียจร่างกายมีลูกตั้งยีสิบคนได้ไหมหรือว่าจะมีลูกสักหนึ่งคนได้ไหมในเมื่อเรามีความรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ของเราไม่ไม่สนใจกับร่างกายเลยเนี่ ถ้าไม่สนใจกับร่างกายเลยนี่ใครเขาแต่งงานกันบ้างก็เป็นเ่า,าเข้าใจว่าปะโสดาบันมีอารมณ์ไม่สูงยังมีความรักร่างกายเต็มร้อยเปอร์เซนต์ร่างกายตนเองก็รักร่างกายคนอื่นก็รักแล้วก็ไม่ใช่รักเฉยๆรักวิ่งกระโดดเขาเป็นคู่ครองกันซะด้วย อย่างพัญญาเขาทำพรานกุกตมิตรเป็นลูกมหาเศรษฐีเป็นบสโสดาบันตั้งแต่โจ๊ะเจ็ดปีเหมือนกันเห็นพรานที่เป็นเนื้อคู่เก่าในชาติก่อนทนไม่ไหวเดินไปดักหน้าทางเกวียนเขาไม่หตามดักเลยน,ะนี่เป็นว่าอารมณ์เบสโสดาบันก็เหมือนคนธรรมดาแต่ไม่มีโทษทางศีล ตอนนี้ก็มาคุยกันเล่นๆถามว่าท่านคิดว่าจะฝึกตามแบบฉบับทรงอารมณ์ของพระโสดาบันทําแบบสบายๆอย่ารุกรานกําลังใจถ้ทุกรายกํา,ล,กากลังใจเป็นอัตตกิริมฐานนิยกอย่าลืมนะจะไม่มีผลในทางปฏิบัติ ถ้าจิตใจอยากได้เกินไปเป็นการมาสุขนิการนิโยกจิตฟงรรุงสันตกในลักษณะของนิวรณ์ทำใจเป็นสุขเอาแค่หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเราอการในสองถ้าชีวิตจะต้องตายก่อนจะตายก็ต้องเอาที่พึ่งให้ได้แน่นอน คือยอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยอมรับพระธรรมยอมรับพระอริยสงฆ์ทั้งสามทั้งสามไตรสณาคมนี้จะไม่ยอมปรามาสจะไม่ดูถูกดูหมิ่นไม่เหยียดหยามและก็ปริการที่สามจะทรงศินห้าบริสุทธ์สำหรับฆราวาส พิสุสเมนีน,นจาเป็นอย่างยิ่งพิสุทรงสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดสักศิขาบที่เป็นทุกกฎและพิสมาจารย์อาจจะละเมิดบ้างเป็นของธรรมดาแต่ตั้งแต่ปรรชิกสี่ถึงปาติตีควรจะยับยัางอย่าให้ละเมิดน่นจะพลาดพลั้งไปได้ถ้าไม่มีเจตนาก็อาจจะเอาได้สมนเนีน สินสิบไม่พอต้องมีเสกขี่วัดอีกเจ็ดสิบห้าไม่อย่างนั้นความเป็นเนรไม่มีที่วัดนี้ที่ไม่ต้องการรับเนรก็เพราะเหตุออนี้แหละหลายวัดบอกว่าเนรก็คือเด็กเด็กก็คือเนรถ้าอย่างนั้นยายบวชทำไมมันลงนรกจะเป็นแนะนำให้เด็กลงนรกมันมีประโยชน์อะไร ตอนนี้เราก็มาคุยกันเล่นๆแต่ว่าทำจริงๆมันก็มีผลจริงๆนะสมมติว่าสกายธิฐิเรามีความเข้าใจว่าชีวิตนี้ต้องตายด้วยความตายนี่มีจริงแต่ว่าท่านญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงหรืว,ว่าเพื่อนมิสุดสมมเน แต่คนมักจะมองเห็นคนอื่นตายแต่ก็ไม่ได้มองดูความตายของตัวเองอันนี้มีเป็นปกติครับ <c oughs> อย่างนี้มีเป็นปกติธรรมดาธรรมดาแล้วเราทำไมถึงจะไม่ลืมความตายล่ะมานั่งคุยกันเออคุยกันแบบธรรมดาธรรมดาของคนปัญญางโง่องๆอย่างพวกเรา อย่าลืมว่าเวลานี้กำลังพูดตามสายแนวโคออธรปริการสูตรในแนวของพระพุทธเจ้าผมยอมรับนับถือองค์เดียวยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวคนอื่นจะมายุ่งกับผมไม่ได้ใครจะประกาศตนเป็นพระอรหันต์แต่ว่าพูดแบกแนวสวนทางกับพระพุทธเจ้าผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ดขาด ฟังพุ่งฟังโยนทิ้งลงส้วมไปแต่ว่าผมเลิกวิธีขากถุยซะแล้วนี่เมื่อสมัยผมเป็นเด็กๆไม่ชอบใจมึงขากถุยเลยเวลานี้ผมแก่แล้วผมขากไม่ไหวถุยไม่ไหวแต่ก็จะยอมทิ้งส้วมไปอรหันประเภทเดินสวนทางพระพุทธเจ้าเนี่ยผมไม่ยอมรับนับถือ ผมถือว่าคนนั้นเป็นเปรตหรือเป็นสัตว์นรกของพระพุทธศาสนาตามคติของเราคิดอย่างนั้นเ <c oughs> ขาจะไปร่างของเขาก็ช่างปไปก็มาคุยกันนี่แหละคุยกันตามแนวอุทมบริการสูตรอย่าลืมว่าอุทมบริการสูตรพระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าคนที่เข้าถึงกับพี นั่นคือระลึกชาติได้ที่เรียกตามภาษาบาลีว่าปุเพนิวาสานุสติญาณหากว่าเราคิดว่าเราจะลืมความรู้สึกก็เราตายก็ใช้กำลังปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติถอยหลังชาติถอยหลังลงไปว่าเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติ รองมัดที่แรกสักสิบชาติเป็นอะไรบ้างถ้าคร่องตัวดีเขานี้ไม่ต้องนับแล้วปั๊บทีเดียวเคยเกิดไปอย่างนั้นไหมเคยเกิดไปอย่างนี้ไหมภาพจะเกิดทันทีทันใดอันนี้แต่ต้องฝึกฝนผมถือว่าทุกองค์ฝึกฝนได้แล้ว เมื่อครูสอนไว้แล้วนี่ทําไมเราจะทําไม่ได้ถ้าพวกท่านทิ้งความดีผมก็เสียใจไม่จะเสียใจอย่างที่ชาวบัานเขเสียใจยเสียใจนิดหนึ่งว่าความดีมันน้อยสําหรับท่านไปท่านนั่งหลายนิยมความชั่วนี่ผมไม่รู้จะทำไงได้ เพรน,นั้นว่าความดีท่านมีไว้แล้วก็แล้วกันเขาสอนแล้วบัดนี้ก่อนนีะเข้ามาเนี่ยก็สอนกันแล้วก่อนจะบวชก็สอนกันแล้วทําได้ไม่ได้ทรงได้ไม่ได้เป็นความดีความชั่วของท่านแล้วก็ใช้กําลังบบเวนิวาสารติยานดูชาติต่างๆเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้าง มันก็ตายทุกชาติมีฐานะดีขนาดไหนก็ตายมีอำนาจวาสนามีดีขนาดไหนก็ตายอยากจนเข็นใจขนาดไหนก็ตายมีเป็นเพศหญิงเพศชายก็ตายเป็นบิสุษ์สมเน็งก็ตายเป็นคนเป็นสัตว์ตายยังไม่พอ ถอยหลังไปดูความเป็นเทวดาด้วยพรมทุกคนที่นั่งฟังอยู่เนี่ยผมขอยืนยันถ้าทุกท่านจะใช้ปบพเพนิวาสานติยานเวลานี้ท่านจะทราบว่าตัวของท่านเองเนะี่ยเคยเป็นเทวดาและพรมมาแล้วนับชาติไม่ทวนอเอ้าาใครแน่ใจก็ลองดู เมื่อเป็นมาแล้วดูถ้ามันเป็นเท่าไรมันจึงต้องจดติความจริงสภาพของโลกไม่ไม่มีอะไรดีเลยมนุษย์สินโลกเทวโลกพรหมโลกไม่ดีไม่มีการทรงตัวมนุษย์เรียกว,ว่าตายเทวดาและพรหมเรียกว่าจุติมันก็ไอตัวตายเหมือนกันนั่นแหละตัวไปคําว่าตายในพุทธศาสนาสืสาวรมรณะ ได้คนตายจริงๆพระพุทธเจ้าสันติธรว่าการลังกตะวาแต่ในอุทุมบฎิการสเทนิวัตจุติเหมือนกันเคลื่อนหมดไม่ใช่ตายมันเคลื่อนไปอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็ไปอยู่ที่โน่นอยู่นรกไม่ได้ก็ไปอยู่เป็นเปรตเป็นสัตว์เขาโทษเป็นมนุษย์ไม่ได้ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นนรกไปก็รวมความว่าถอยหลังไปจริงๆเราก็จะเบื่อกันเกิด แล้วก็จะมั่นใจจริงๆว่าชาตินี้มันตายตายแต่พลาดท่าพลาดท,า,า,ทางหันเข้าไปดูอีกสองอันวิจิกิจฉาะกศิลปะประมาทบางชาติมีความเคารพในพระไตรสรนาคมดีตายปุ๊บปับไปสวรรค์ไปเป็นพรหมบางชาติมีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตายปุ๊บปั๊บไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมแล้วก็จุติจากเทวดาผมมาเป็นคนมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมีสติปัญญาก็เฉีเฉียวเฉลียวฉลาดรูปร่างหน้าตายก็สาะสวยบริบูรณ์ในทรัพย์สินมีแต่ความสุขบางชาติมีความปรมามทยในพระไตรศณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นตน้น หรือปรามาตในพระธรรมปรามาตในพระอริยสงฆ์พระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,จาเทศไว้อย่างนี้ยักย้ายถ่ายเท,ยทไปเทศอย่างนน้นถือมติของตอนเองเป็นสำคัญอย่างพระกบินตายแจกความเป็นพระลงอเวจีมาหานร,รก น่ากยเทศว่าเทวดาไม่มีเทวดาไม่มีความสําคัญอะไรตามมติของท่านนะในเมื่อพระอรหันต์นั่นหลายตักเตือนท่านก็โกรธแล้วแม่กับน,น้องสาวก็พันโกรธด,ด้วยช่วยกันด่าพระช่วยกันด่าพระที่ตักเตือนพอตายแล้วพาไปเวจีทั้งสามคนทั้งพระกระบ,บิงก็ไปเวจีเรียกว่า แม่รั้นน้องสาวก็ไปเอเวจีนีน่ในการปราบมตดพระรัตนตรัยดัดแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าใช้มติลทัทธิข้นต้นเข้าสนองเข้าเสนอแทนตายแล้วก็ต้องไปอบายภูมิอย่างนี้บางชาติของเราก็มีบางชาติและ้วละเมิดสิงก็ลงนรกเช่นเดียวกัน ก็รกวมความว่าเราต้องการจะใช้ทรงอารมณ์ความเป็นโสดาบันถ้าใช้ปบเพนิวาสานุติยานช่วยอย่างเดียวก็เหลือแหลในยานแปดพระโสดาบันนี้ง่ายๆไปตรงถึงยานแปดแล้วไ่ตรงถึงอันนี้วันอนุนวาทถ้าเราเป็นพระโสดาบันจริงท่านบอกว่าต้องมีอารมณ์ทรงใจคือนิพพาน อันนั้นเป็นของไม่ยากถ้าจิตของเราเข้าถึงอันดับนี้พระจิตมุ่งเข้าสู่พระความเป็นปัโสดาบันเรียกว่าปะโสดาปฏิมักจิตใจเริ่มมีความเข้าใจดีด้วยกําลังของปุเพนิวาสันติญาณในเรื่องการเกิดการตายถอยหลังใช่กับไปเบื่อการเกิดต่อไปอีก อารมณ์เบื่อการเกิดต่อไปอีกเพราะเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายตอนนี้แหละเป็นโคตรภูของปรสดาบันเมื่อรู้การเกิดการตายเบื่อแล้วก็รู้ว่าตายและบางชาติลงนรกบางชาติขึ้นสวรรค์ไม่สงสัยนี่คุณพระไตสรสนาคมพระพุทธตัณร์ไตรแล้วก็มีความมั่นใจในศีลอย่างนี้รมณ์ใจเป็นโคตรภูญาน ในแล้วก็ในอุทุมบริกาสูตรท่านมีทิพยคุยานเมื่อมีทิพยคุยานถ้าจิตเข้าถึงโคตรพยานจะเห็นพระโสมพนิพานชัดเจนแจ่มใสมากถ้าจิตยังไม่เข้าถึงตอนนี้แล้วก็เรื่องนิพานจะยพูดก็ไม่รู้เรื่องไอ้ขน,นาดที่กินเหล้าเมายากโกกมดเทศเสพกรรม หลังไหลในกามอันนี้ไม่มีโอกาสแต่คนนี้ก็มีสามีปัญญาที่ขยับยั้งได้ทรงอารมณ์ได้เขาเห็นถ้าจิตก็ถึงโทตภูยายพระโสดาบันจึงจะเห็นพระโสดาบันเ,เขาเปฏิภันิพพาน,านถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นจะได้ทิพย์ขุยานขนาดไหนก็ตามถ้ายังเป็นฌานโลก,กีร้อเปอร์ซไม่มีทางเห็นมริพผลเพราะ นีจ่จำไม่ด้วยเรื่องนิพพานนะไม่ใช่จะไปทัศนาจอยง่ายๆมันต้องเป็นคนดีมีความดีพอสมควรจริงใจเห็นแลจะไปพระนิพพานได้ไปเที่ยวพระนิพพานได้ให้บอกว่าจะไปนิพพานนะเป็นของเปลอะเลอะเทอะถ้าเราเป็นคนเลอะเทอะเราเห็นไม่ได้นิพพานเป็นของยากก็รวมความว่าถ้าบรรดาท่านพธบริษัท ใช้กำลังใจขั้นกับพีกับแกนแล้วก็อย่าลืมนะอย่าไปทิ้งสะเก็ดอย่าไปทิ้งเปลือกถ้าทิ้งสะเก็ดทิ้งเปลือกเมื่อไรทิพย์หยกยานก็ดีดปุบเพนิวาสารนิยานก็ดีจัดจางถ้าทิ้งนานเกินไปจะสลายตัวทันทีจงรักษาสะเก็ดให้ดี จาน้าสากับพี่ครบท้วนอารม์จะทรงตัวเห็นทุกเห็นโทษเห็นภัยแต่ความจริงพระโสดาบันเราจะเห็นได้ว่าท่านมีทานบบร,รมีสูงเองเครื่องสังเกตคนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยมีการนิยมการให้ทานหนัก แต่ว่าพระโสดาบันทัชฉลาดนะถ้าไม่งโงไม่ใช่ชั่วช่างชีดีช่างสงอันนี้เขาไม่กินแน่ทพระชั่วดูอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นคราวในเมืองโกสัมพีพระทะเลาะกันพระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ฟัง ก็เลยหลีกไปปัรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายตั้งแต่ปโสดาบันถึงอนาคามีมีปริมาณมากไม่ยอมใส่บาตรให้พระโพนั่งกินเลยนี่พระอริยเจ้าเด็ดทำไม่ไดีง่เง่าเต่าตุตนไม่ใช่่าชั่วช่างชีดีช่างสงการที่จะมาแก้ไขดัดแปลงคําสอนพระเจ้า,เป,าเป็นอย่างนั้นไปอย่างนี้ พระอริยเจ้ามีความเข้าใจรวมความว่าพระโสดาบันหนักในการให้ทานเราจะสังเกตได้พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงบัญญัติพระนวินยัยว่าพระถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆห้ามเข้าไปขอวัตถุและของใช้ของกินในแต่กูลของพระเสขะ อาศกิกาปัญญมสนดาสิกิธาคาณาคาหากว่าพระอรหันตเลวอเสขะไม่ต้องศึกษาต่อไปเสขิกาพยังทศึกษาอยู่เราจะมองเบสนดาบันพระโซดาบันจะเครื่งคัดในศีลแต่รงเย็นเยินเขาไม่อวดไม่เบ่งเต,ตะท่าว่าฉันเป็นผู้มีศีลบริสุทธ์ ท่านบนนี้มีรมใจส,สบายประโสดาบันระมัดระวังในเนคขมารมีเบื้องต้นได้ดีมากเวลาที่จะใช้ฌานสมาบัติระงับนิวรได้ทันทีทันใดและสังโยชน์สำหัการตัดพร้อมตายเกิดไม่ได้อีกความรู้สึกว่าจะไม่ตายไม่มีกับประโสดาบัน ความสงสัยในคนพระไตรศรนายคมมั้งสามรายการไม่มีอีกตายขาดไปเลยการตั้งใจและเมื่อสินจะไม่มีไม่มีแต่กำลังใจเขาโสดาบันแน่นอนและจิตใจพระโสดาบันทว่า,วาดโดยบรารมีท่านมีอธิฐานบรารมีตั้งมั่นพระนิพพานจริงมีสัจจะบรารมีตรงอรมณ์ตรงพระนิพพานมีขันติบรารมีอดทน มีอารมณ์ใดที่เข้ามาไข่ข้องแต่ทัานต่อสู้มีวิทยาบาร,รมีตีฟันฝ่าระษักมีปัญญาบาร,รมีมีความฉลาดสัจจะบาร,รมีทรงใจแน่นอนอานาร,รมีตรงแล้วเมตตาบาร,รมีพระโสดาบันมีมากอุเบกขาบาร,รมีทั้งทรงอารมณ์เฉยกดอารมณ์ไว้ไม่ยอมให้ความเป็นพระโสดาบันเสื่อมเฉยเลยยืนนิ่ง ถึงพระโสดาบัน,นยืนนิ่งแค่พระโสดาบันไม่ถอยหลังมีแต่ก้าวหน้าต่อไปพระบรรดาญาจงโยมทุกบริษัททั้งหลายเลือเพื่อนไปสู่สมณเณรคุยกันเวลาดึกๆก,ก็ดีแต่เวลานี้มันหมดเวลาก็ขอจบเรื่องราวของพระโสดาบันไม่เพียงเท่านี้นี่พูดไว้แต่เป็นตัวอย่างความจริงถ้าเราได้ ยานสองอย่างคือปปเพนิวาสานติยานกับทิพยุญาณมันง่ายมากง่ายจริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัทแายหญิงยังง่ายได้ย,ยากเวลาใกล้ตีสีเวลานี้ขอลาก่อนขอความสุกสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบ,บรรดาแตนพุทธศาสนิกชนพุทธสาวกโกองสมเด็จพรปชนวรทุกท่านสวัสดี